ข้อที่2เนี่ยผมเอะใจเล็กน้อยครับว่า ข้อสอบแนวที่เป็นอัตราส่วนเนี่ยนะครับถ้าเราจะมองในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแผนที่นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Map เอยหรือแผนที่ที่เราใช้เนี่ยมันก็ยังคงมีความขลังในส่วนของการดูในส่วนของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์หรือการเทียบอัตราส่วนสัดส่วนตัวนี้นะครับก็เลยนำมาฝากคุณครูเป็นข้อสอบเพิ่มเติมไม่แน่ครับคุณครูครับเนาะเผื่อร้อยออกมาเดี๋ยวจะว่าผมไม่เตือน โอเคไหมครับนั้นประเด็นของข้อนี้นะครับโจทย์เขาบอกว่าถ้าระยะทางในแผนที่นะครับยาวอยู่ 1.6 เซนติเมตรครับโดยใช้มาตราส่วน 1 ต่อล้านถ้าเขาพูดแค่นี้นะฮะ ถ้าพูดว่า 1 ต่อล้านแค่นี้ เขาบอกว่าแผนที่นะครับแล้วแผนที่ระยะทางจริงเนี่ยจะยาวกี่กิโลเมตรคุณครูสังเกตนะครับประเด็นสุดท้ายเนี่ยเขาพูดหน่วยเป็นกิโลเมตรเวลาเทียบให้ดีนิดนึงสรุปปู่บอกช่วยตัวเองก่อนลูกนะ <laughs> ปู่เข้าไปไม่ได้ <laughs> โอ้ยคุณครูครับโอ้ยมาพูดถูกใจแท้คุณครูฝน <laughs> โอ้คุณครูครับปู่บอกปู่เข้าไปไม่ได้ปู่นั่งรอที่หน้าห้องสอบนะลูกนะ อย่า <laughs> ลืมหาของมาเซ่นไหว้คุณปู่ด้วยโอ้ยสาธุอย่าให้ลูกช้างบาปก็แล้วกันนะฮะขออนุญาตเอาเจ้าปู่เจ้าตามาพูดตอนนี้เจ้าปู่เจ้าจาอีปู่อีตาทางไหนก็ฮิตครับคุณครูครับฮอตฮิตเหลือเกินช่วงนี้ไม่รู้ท่านมีเวลาได้พักหรือเปล่านะสงสารท่านเหมือนกันนะฮะบางทีคนไปบนไว้หนึ่งคนนี่ท่านต้องไปเปิดหนังสืออ่านจนพอแรง <laughs> สาธุผมอย่าบาปกันแล้วกันเด้อคุณครูเด้ออ่ะโอเคนะครับคุณครูมาดูข้อที่2ครับ ประเด็นสำคัญของผมนะฮะก็พูดเล่นพูดหยอกคุณครูไปเนาะกลัวคุณครูง่วงเหงาหาวนอนข้อนี้นะครับ1ต่อล้านเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีให้คุณครูดูว่าเอ๊ะมัน1ต่อล้านอะไรแต่ข้อนี้อยากให้คุณครูเข้าใจว่าถ้า1ต่อล้านในที่นี้เราไม่ได้มีหน่วยมากำกับไปว่า1ซมในที่นี้ เราจะต่อ1ล้านตัวที่นี้ต้องเป็นหน่วยเดียวกันการที่เขาไม่เขียนหน่วยมาแปลว่าเขากำลังให้เราเทียบกับหน่วยเดียวกันเพราะฉะนั้น1ตัวนี้หมายถึงซมของโจทย์นะครับมันเท่ากับ1ล้านเซนติเมตรโอ้ย1ล้านเซนติเมตรนั่นเองนะครับประเด็นสำคัญก็คือถ้าเราอยากจะเอามาแปลงให้เป็นกิโลใช่ไหมครับเป็นกิโลเมตรคุณครูก็ต้องเทียบก่อนว่ากี่เซนติเมตรเป็นเมตรแล้วก็กี่เมตรเป็นกิโลแล้วคุณครูก็จะรู้ว่าคำตอบคุณครูจะเท่าไหร่ ข้อนี้นะครับผมเอา1แสนโทษที1ล้านซมมาตั้งซมนะข้อนี้เป็นเซนติเมตรนะครับ คุณครูค่อยๆเทียบบัญญัติไม่ใช่เทียบบัญญัติอย่างคุณครูค่อยๆเทียบไปทีละ step ทีละ step step แรกคุณครูครับสมัยอนุบาล2ที่คุณครูท่องมา100เซนติเมตรคุณครูจะเท่ากับ1เมตรใช่ไหมครับ ตัวนี้เดี๋ยวตัวเลขผมไม่ค่อยสวยมือผมลื่นๆนิดนึงนะฮะตัวนี้ตัวเลขก็ยังไม่สวยอยู่เขียนใหม่สิก็ยังไม่สวยอยู่นะ <laughs> โอ้ยอะไรกันเนี่ยเอาเลยก็แล้วกันนะฮะตัวนี้1เมตรผมขอเขียนตัวย่อเป็นมอม้าก็แล้วกันตัวนี้นะครับ ตรงสือขี้เหร่มากกว่านี้100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรแปลว่าถ้าเราต้องการอยากรู้ว่า100เซนติเมตรมันได้ตรงนี้เท่ากับกี่เมตรแปลว่าคุณครูจะต้องเอา100ไปหารละ ทันไหมครับ ถ้าคุณครูครับเอา100ไปหารผมเอา0ตัด0 0ตัด0ตัดไปเรื่อยๆก่อน ตัวนี้หน่วยมันก็จะกลายเป็นเมตรแล้วนะครับตัวนี้มันก็จะกลายเป็นเมตรไว้ให้คุณครูละทันไหมครับแต่ขออนุญาตผมเขียนซมลอยไว้ก่อนนะครับต่อไปคุณครูไปเทียบต่ออีกนะครับคุณครูไปเทียบต่อว่า e 1,000 เมตรใช่ไหมครับคุณครูครับ เนาะ 1,000 เมตรของคุณครูเนี่ยผมย่อเป็นตัวมอม้ากันแล้วกันนะฮะ 1,000 เมตรคุณครูมันจะไปเท่ากับ1กิโลเมตรกมก็แล้วกันย่อเป็นตัวกม แปลว่าคุณครูต้องเอา 1,000 ไปหารอีกทีครับเอา 1,000 เมตรไปหารอีกทีเพื่อเช็คว่า ไอ้ตรงที่เราหาไว้เนี่ยมันจะเป็นกี่กิโล0 3ตัวข้างหลังครับข้างล่างนะ0 0 3ตัวนี้ก็จะไปตัด0 3ตัวบน เห็นไหมฮะตัดชุบตัดชุบตัดชุบตัดไปตัดมาคุณครูก็จะเหลืออะไรครับคุณครูก็จะเหลือคำตอบอยู่แค่ เลข10ครับสรุปแล้วตอนนี้คุณครูมีคำตอบก็คือ10กิโลเมตรหมายถึงอะไรครับหมายถึง1เซนติเมตรที่มันมาต่อกับอีนางล้านเซนตัวนี้ไออัตราส่วนนะหมายถึงอัตราส่วนของระยะทางในแผนที่นะครับ1ตัวนี้ ที่มันต่อกับ100เซนติเมตรเนี่ยคุณครูต้องเทียบแล้วมันจะได้เท่ากับ10กิโลทันไหมครับ ชัดนะเพราะฉะนั้น10กิโลคุณครูก็ลองเช็คว่าโจทย์เขาให้มาแค่ 1.6 ใช่ไหมครับ ดังนั้น 1.6 ซมของคุณครูเนี่ยเราจะเทียบแล้วเป็นกี่กิโลคุณครูก็เอา10ไปคูณเลย ใช่ไหมเพื่อให้เช็คให้มันเป็นในหน่วยของกิโลเมตรนะครับ 1.6 คูณ 10 คุณครูก็จะได้คำตอบออกมาเป็น16กิโลนะครับมองในช้อยก็จะไปตอบในช้อยคอควายอีกแล้วนั่นเองโอเคนะครับ คุณครูข้อนี้คุณครูโอเคไหมครับ ถ้าคุณครูโอเคคุณครูพิมพ์อารมณ์เจาะให้ผมได้ไหม <laughs> ไม่รู้ผมเขียนยังไง คุณครูอารมณ์เจาะไหมฮะข้อนี้ อารมณ์เจาะอารมณ์เจาะให้ผมหน่อยได้ไหมครับแปลว่าคุณครูจะทำได้ ถ้าคุณครูอารมณ์เจาะมาข้อนี้สาธุคุณครูไปกาพรุ่งนี้มะรืนนี้ใครจะเอาไปสอบขอให้สอบติดขอให้สอบได้คุณครูครับมา ผมขอสักหน่อยสิขอสักอารมณ์เจาะหน่อยคุณครูครับ มาช่วยผมเล็กน้อยรอคุณครูอยู่ ขอบพระคุณครับคุณครูสิ <laughs> มันต้องเป็นรอเรือใช่ไหมฮะต้องเป็นอารมณ์เนี่ย <laughs> ต้องเป็นรอเรือนะฮะขอบคุณคุณครูศิริลักษณ์ครับคนแรกเลยเข้ามาครับม่านหมานขอให้คุณครูปอนมีโชคมีลาภขอให้ได้กิ๊ก3คน8คนนะครับโอ้ยสาธุโอเคนะครับ ขอบพระคุณคุณครูทุกท่านที่มีส่วนร่วมกันเข้ามาในช่วงนี้นะครับ โอเค <laughs> อารมณ์เจาะคุณครูโบครับโอเคครับคุณครูวันวิสาด้วยขอบคุณครับไม่รู้จะเล่นกับใครก็มีอยู่กันไม่กี่คนเนาะคุณเนาะเวลาเราติวทีไรผมก็อยากให้มันมีเป็นพันเป็นแสนเป็นหมื่นเหมือนเขาอยู่แต่ตอนนี้มันยังบารมียังไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวต้องค่อยๆเก็บเลเวลไป โอเคครับคุณครูครับเดี๋ยวไปต่อในข้อถัดไปคุณครูครับ โอเคนะ ข้อถัดไปครับคุณครูครับถ้าระยะทางจริงนะครับคือ450กิโลเมตรใช้มาตราส่วน1ต่อ5 1ต่อ5แสนข้อนี้ ใช้มาตราส่วน1ต่อ500,000ในแผนที่นะครับเขาบอกว่าระยะทางในแผนที่นี้ยาวกี่เซนติเมตรนั่นเองอ่ะข้อนี้คุณครูครับนำมาฝากคุณครูกันเช่นเคยคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ นะครับแต่แทนที่จะเทียบเป็นระยะทางจริงเอากลับไปเป็นระยะทางในแผนที่สลับกับข้อเมื่อกี้นะครับเพื่อให้คุณครูได้เห็นทั้งสองแนวทาง ผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับว่าสีที่ผมทำในส่วนนี้นั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาล้อเลียนหรือว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรเป็นความสุขส่วนตัวล้วนๆนะฮะใกล้ๆแล้วค่ะรอบนี้กลุ่มนี้สอบติดหมดทุกคนเพจนี้จะดังค่ะ <laughs> สาธุครับคือผมยังไม่ ได้เคยได้ลิ้มรสหรือได้สัมผัสกับการที่คุณครูไปสอบแล้วคุณครูสอบได้เท่าไหร่นึกออกไหมครับเพราะว่าหลักใหญ่ใจความมันก็น่าจะมุ่งไปที่กทมหรือไม่ก็สพฐอะไรเงี้ยนะครับที่ผ่านมาอปทเมื่อกี้ก็มีเล็กๆน้อยๆก็มีคุณครูให้ข้อมูลมาอยู่ก็มีคุณครูที่สอบติดอยู่ก็ขอบคุณด้วยนะครับก็ถือว่าถ้าคุณครูจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพจผมนิดนึงผมก็อยากจะ1ใน16คนต่อไปเยอะเดี๋ยวครูจำไม่ได้ <laughs> คุณครูครับถูกต้องครับคุณครูน่องโตโอ้ยคุณครูน่องโตคุณครูครับคุณครูน่องโตนอกจากน่องจะโตอันอื่นโตด้วยไหมเอ่ยขออนุญาตพูดหยอกพูดเล่นกับคุณครูเล็กน้อยนะ <laughs> โอเคนะครับคุณครูครับมาขอบคุณนะครับคุณครูหลายๆท่านก็เป็นคุณครูที่ยังไม่เคยที่ผมยังไม่ได้เคยได้เอ่ยนามยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตให้คุณครูได้พิมพ์เข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับก็ถือว่าเรามีกันแค่นี้ก็ถือว่าอบอุ่นครับครูครับเนาะถ้าคนในนี้สอบติดหมดผมก็จะเฮลั่นเหมือนกันนะโอเคนะครับ หลังจากคุณครูสอบเสร็จเพจนี้ก็จะยังอยู่นะครับคุณครูครับกลุ่มนี้เพจนี้ก็ยังอยู่ผมคิดว่าผมอยากจะติวให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน ได้มีโอกาสเข้าถึงข้อสอบทั้งแบบฟรีและแบบไม่ฟรีเนาะแบบฟรีก็มีแบบไม่ฟรีก็มีเช่นกันนะครับโตทุกส่วนค่ะยกเว้นสมอง <laughs> โอ้ยคุณครูครับหาพูดหาว่านะครับหัวใหญ่ขนาดนี้คุณครูครับอะไรมันก็จะต้องสระบึ้มตามนั่นแน่นอนผมว่านะ <laughs> โอเคครับคุณครูลองมาดูข้อนี้นะครับว่าในเรื่องของระยะทางนะครับคุณครูครับ ระยะทางตรงนี้คุณครูเอาวิธีการเหมือนเดิมนะครับข้อนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นเซนติเมตรเห็นไหมฮะเขาพูดไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เขาสื่อเนี่ย1ในที่นี้หมายถึง1ในแผนที่เนี่ยก็จะต้องหน่วยเป็นอะไรครับ เซนติเมตรด้วยถูกต้องไหมโอเคนะครับแล้วก็ 500,000 ตรงนี้ก็เป็น 500,000 เซนติเมตรด้วยเช่นกัน ถูกต้องไหมครับ ผมพูดค้างไว้ยังไม่จบใช่ไหมครับนี่ตรงสีที่คุณครูเห็นตัวนี้นะครับผมอยากให้มันดูส่องสว่างคุณครูเฉยๆนะครับโดยผมเลือกใช้สีเหลืองครับกับสีม่วง นะครับซึ่งเป็นสีในโทนที่เขาบอกว่าเป็นโซนสีแบบกลางๆใช่ไหมครับจะร้อนก็ไม่ร้อนจะเย็นก็ไม่เย็นบางคนหนาวๆร้อนๆก็มาเจอกับข้อสอบของครูแป๊บตรงนี้ก็น่าจะพอดีนั่นเองบุ้ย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  <laughs> โอเคนะฮะก็เลยเอาสีฉูดฉาดมานะครับมาให้คุณครูได้เห็นเผื่อคุณครูอ่านแล้วคุณครูจะรู้สึกซาบซ่านหัวใจ <laughs> อ่ะโอเคคุณครูครับข้อนี้มันมีวิธีการพิจารณาคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เนาะคุณครูเอาอีนาง500,000มาตั้งไว้ก่อน ถูกต้องไหมฮะ500,000เซนติเมตรจากนั้นคุณครูมาค่อยๆเลาะริมว่า500,000เซนติเมตรเนี่ยเราจะไปพิจารณาให้เป็นกิโลเมตรเท่าไหร่ นะครับผมสมมติว่าเราไม่ได้ติวข้อที่แล้วนะแล้วคุณครูไม่รู้คุณครูก็ต้องมาค่อยๆพิจารณาใหม่ว่า อี100เซนเนี่ยนะครับมันเท่ากับ1เมตรถูกต้องไหมครับแปลว่าคุณครูก็หารด้วย1ผมขออนุญาตเอา100เซนไปหารก่อน0ตัด0ตัดไว้รอแบบนี้คุณครูทันไหมครับจากนั้นคุณครูเอา100เมตรโทษที 1,000 เมตรมันจะเท่ากับ1กิโลใช่ไหมครับคุณครูก็เทียบต่อแปลว่าคุณครูจะต้องเอา 1,000 ไปหารอีกทีด้วย0ตัด0 3ตัวข้างล่างขึ้นไปตัดข้างบนปั๊บปั๊บปั๊บคุณครูพอเข้าใจหรือยังครับ กลายเป็นเท่าไหร่ครับมันจะกลายเป็น5กิโลเมตรถูกต้องไหมคุณครูครับนะมันจะได้เป็น5กม.ผมต้องใส่เป็นกม.ดีกว่าเดี๋ยวจะผิดหน่วยกันไป5กิโลเมตรถูกต้องไหมครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า1เซนติเมตรนี่ผมยังไม่ได้เขียนผมเขียนใส่ข้างหน้านะ1เซนติเมตรเนี่ยมันจะกลายเป็นต่อด้วย5กิโลโอเคไหมครับต่อด้วย5กิโลหมายถึงอะไรอ่ะ หมายถึงตอนนี้1เซนของเราจะเท่ากับ5กิโลในระยะทางจริงเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอยู่ทั้งหมด450คุณครูคิดยังไงครับคุณครูก็ต้องเอา450มาตั้ง ใช่ไหมแล้วเอา5กิโลที่เป็นระยะทาง ที่ทำให้กลายเป็นเซนติเมตรมาหาร ตรงนี้ท่องสูตรคูณเลยนะครับ5 9 45ตัดทอนกันได้9แล้วก็มี0ข้างหลังเติม0ไปเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะครับจะเท่ากับเซนติเมตรจริงๆของเรานะครับในช้อยข้อไหนเอ่ยคุณครูครับ ชัดเจนไหมข้อนี้9 5 5 9 45นะครับ อ้าวข้อนี้มีคุณครูตอบขอไข่มีคุณครูตอบงองูสรุปผมคิดตรงไหนผิดหรือเปล่าครับคุณครูช่วยผมดูนิดนึงได้ไหมเอ่ย ข้อนี้งองูไหมครับ ข้อนี้ตัดทอนกันเรียบร้อยแล้วนะครับตัดทอนกันเรียบร้อยแล้วข้อนี้น่าจะตอบในช้อยข้ององูก็คือ90เซนติเมตรนั่นเองโอเคนะครับ โอเคนะครับขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ตอบคำถามร่วมตอบเข้ามา